สวัสดีครับวันนี้ผมโฮมในช่องบ้านนาพาลุยครับ วันนี้ผมจะมาละหนูให้ดูครับ ดูครับไม่ใช่จังนับเลยครับ ลุยครับมาดูอันแรกกันเลยครับว่าจะติดหรือไม่ติดครับ มาครับมาดูอันแรกกันเลยครับ ว่าจะจังนับหรือไม่จังนับครับ โดนครับโดนครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ โดนครับ หนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับมันมัน หมดครับ เห็นไหมครับ หมดเต็มเลยครับ นี่ครับ กลางตัวนะครับนะครับไปดูอันต่อไปนะครับ หมายนี้นะฮะเป็นบ่อ เมื่อก่อนขุดดินขายแล้วมันล้างครับ แล้วหนูก็มาอยู่โหเต็มเลยครับแถวนี้ นี่เป็นหมายที่สองครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะจังหนับไหม โอ้จังนับครับจังนับ ดูครับดูครับ นี่นี่จังนับเลยครับโอ้โห ไปสวยครับไปสวย ครับเดี๋ยวจะแพ้ให้ดูครับ ไซส์นี้ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะ เป็นหนูท้องขาวครับ นี่ ไซส์นี้พอได้เลย นะครับ ไปดูหมายต่อไปนะครับ อันนี้เป็นอันที่สามครับที่ดักไว้ ดูครับไปติดไปติด โอ้โหจังนับครับ จังนับครับดูครับดูครับโอ้ยนอนตัวเบลอเลยครับ โอ้ยจังนับครับ โอ้โห นี่ครับนี่โอ้ย สวยสวยเลยครับ นี่ครับโอ้โห สวยมากสวยมากครับหมดครับ นี่ครับโอ้ไซส์ big big เลยครับ มาดูอันต่อไปครับ โอ้โหหลุดครับ นี่ครับ หลุดอยู่ข้างบนนี่นะครับ กระดับกระดับมันตีขึ้นกิ่งไม้ครับ โอ้จากหน้าครับจากหน้าครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ย ดึงเข้ารูเลยครับดู นี่ครับนี่นี่ โอ้โหตัวเบลอเลยครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหดึงเข้ารูนะครับ ไหลใหญ่นะครับ นี่ครับโอ้ย ไหลใหญ่ๆเลยครับ บิ๊กมาก โอ้ไปครับ มาใหม่ต่อไปครับ โอ้จังนับครับ จังนับครับจังนับครับ ดูดูดูจังนับเลยครับ โอ้ย ไหล โอ้ใหญ่ครับใหญ่ นี่ครับโอ้ยใหญ่แบบนี้ หาที่ไหนได้ครับ ใหญ่มาก บิ๊กเลยครับตัวนี้โอ้ ไปครับไปต่อครับ นะครับตรงนี้อันหนึ่งมาดูนะครับ โอ้จังหน้าครับจังหน้าครับ โอ้ย ดูข้างในครับ โอ้ตัวเบลอเลยครับดูครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ย เดี๋ยวแกะเชือกไปแล้วครับ โอ้ย อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ นี่ครับใกล้ๆกันเลย นี่ โอ้ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ นะครับอันต่อไปครับ สองตัวติดเลยครับ นะครับอันต่อไปครับ นี่ไม่โดนครับ นี่ไม่โดนครับ ครับ เดี๋ยวครับ ต่อครับต่อ โอ้จังนับครับจังนับ นี่ครับนี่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  โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ เดี๋ยวหยิบมาให้ดูครับ โอ้โห นี่ครับ โคตรใหญ่ครับ นี่ไซส์โคตรใหญ่ครับ โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้โหไปครับไปครับต่อครับ นี่ไม่โดนครับ นี่ไม่โดน ครับ ไปครับ นี่ครับมาดูอันต่อไปข้างหน้าครับ โอ้จังนับครับ นี่ครับจังนับเลย แต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ จังนับเลยครับ ออกครับ โอ้นี่ครับ ไซส์รุ่นๆครับไม่ค่อยใหญ่ครับ ไปดูอันต่อไปนะครับ ครับตรงนี้อันนึงครับ ไม่โดนครับ นี่ไม่โดนนะครับ ไม่โดน ครับไปดูอันต่อไปครับ เรามาดูอันต่อไปครับไปครับ ครับอันต่อไป โอ้จังนับครับจังนับ นี่ครับนี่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  จังนับครับโอ้โห วันนี้ไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่มากครับ ได้อยู่ครับไซส์ ครับไปดูอันต่อไปครับ มาดูหมายต่อไปนะครับนี่ครับ นี่หมายต่อไปครับ ตรงนี้อันหนึ่งครับ โอ้จังหนับครับ จังหนับครับจังหนับ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับ สวยๆเลย นี่ครับ สวยๆครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับ ทางทางมันเดินข้างล่างเป็น นี่ครับอันต่อไปครับ อู้จังหนับครับ อู้จังหนับครับดูครับ โอ้ย สวยๆเลยครับจังหนับ นี่ครับ หมดครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ ดูอันต่อไปครับ ไม่โดนครับ ไม่ใช่ยังครับ ต่อครับต่อครับ เดี๋ยวไปหมายต่อไปฝั่งนู้นนะครับ ครับโหหลุด หลุดครับ นี่โห หลุดครับหลุด มีข้างหน้าอีกอันนึงครับ ดูครับว่าจะจังหนักไหมครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับตรงนี้ เนี่ยไม่โดน
ไม่โดนแล้วแล้วขี้ใต้ไปไหน
นี่ครับข้างหน้าอีกอันนึงครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ อ๋อครับนี่ครับหน้าอันนี้ อันนี้ไม่โดนครับ ข้างในอันครับ ของเขามันก็มีติดมั่งไม่ติดมั่งครับ ปกติครับ อุ้ยจังหนับครับจังหนับครับ เบลอครับ ครับ ครับ อุ้ย นี่ครับ เบลอเบลอครับ แฟนต่อไปครับ ต่อไป มันต่อไปข้างหน้าครับ หลุดครับ โอ้ โดนจะหลุดครับ นี่ครับ
หมดนะ
หมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันข้างหน้าเลยครับ ครับมารวมยอดวันนี้กัน สิบสองตัวครับหนักไป ยี่สิบอัน ถือว่าที่ได้นะครับ ในตัวใหญ่ก็หลายตัวอยู่ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ